ยนไปฝากแม่น้องวิ หมากมันบ่ต้องซื้อซื้อเอาต้นมันไปปลูกกินเองเด้อ
ไปแล้วไปแล้วมา ก็ไปกับ พอดีเขามี อายุยืนก็ได้กิน
พอแล้วบ่
ว่าทั้งชีวิตดอกงาม
พอแล้ว
คือหาปีก็ได้กินแล้ว ว่าที่นี่
อ่า อาณาจักรทุเรียน แน่นอนอหลี
ร้อยเจ็ดสิบหกร้อยเก้าสิบ โอ้ยต้นต้นได้ก็งามเลย ร้อยสี่ร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเก้าสิบ
มาคือเพิ่มขึ้นบัดนี้
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
ลดให้หนูแหน่ติล่ะ ลดให้หน่อย มีตั้งหลายต้น ลดให้หน่อยนะคะ
สแกนบอกสแกนดิสแกนทั้งสี่เด้อ ไปมาจากที่หลัด ไปเขมราช